ลมเข้าเป็นพักๆต้องขออภัยด้วยนะฮะ ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยเท่านี้ก็พบผมเมฆอีกครั้งหนึ่งเลยอยู่กับ การจัดกล่องงูใหม่นะฮะเนื่องจากว่า แม่พันธุ์หนูเราตายพอดี เราก็ ไม่มีกล่องใหญ่ๆจะใส่งูนะฮะ แล้วก็เลยเอากล่องแม่หนูที่ตาย มามาเป็นกล่องงูนะฮะ มันคือการ reuse ไม่ใช่รีไซเคิลนะ reuse เลย อันเก่าหายปุ๊บเอาอันมาใช้อันใหม่เลย ฉะนั้นแก้วแก้วน้ำที่เราไปซื้อมายี่สิบห้าบาทก็จะได้ใช้เลยนะนี่ยี่สิบห้าบาท ถูกด้านวะถูกถูก ยี่สิบห้าบาทนะฮะ อ่า อ่าใช่ใช่ แล้วก็ ค่าแอลกอฮอล์ ผมว่ามันน่าจะไม่เห็นหน้าผมว่ะถ้าเอาอันนี้มาตั้งไว้ตรงนี้นะ เอาไว้ในนี้ เอ อืม หามุมก่อนหามุมแพบ อย่างนี้ได้ไหม น่าจะได้ โอ้ย ล้ม ได้หรือเปล่า ได้แหละ ใช่ไหม ต้องดูตรงเก้าอี้ฮะ อ่าได้อยู่เห็นอยู่เห็นไอ้นั่นปะ ไม่ใช่เห็นกล่องด้วย เออมุมประมาณนี้ละกัน เออไม่เห็นเราก็จะ เลยตามเลยนะฮะเพราะว่า ช่วงนี้ก็ต้อง ต้องทำ ทำงานดีๆนะฮะ งานไม่ใช่งาน งานที่ทำแล้วไม่ได้เงินอ่ะ <laughs> งานที่ทำแล้วได้คะแนนอ่ะอันนั้นแหละทำงานอันนั้นแหละ นะฮะเพราะว่าลายมือเราค่อนข้างอุบาทที่ผ่านมางานค่อนข้างไม่ดีถึงแม้ว่า คำตอบเราจะถูก แต่ถ้าลายมือสะทุนสุดท้ายเราก็จะได้คะแนนน้อยลงนะฮะ แต่ถ้า ถ้าไอ้คำตอบเราไม่ถูกแต่ลายมือไอ้งานเราดีเนี่ย แล้วก็จะได้ใจครูนะฮะความประพฤติแล้วก็จะดีขึ้น ใช่แล้ว ฉะนั้นเราต้องทำงานดีๆนะฮะ ถึงคำตอบมันจะถูกบ้างผิดบ้าง มันก็จะได้คะแนนนะฮะ แต่ถ้าคุณทำถูก แล้ว งานคุณอุบาท ครูอ่านไม่ออกครูอ่าน ครูอ่าน คำหนึ่งเป็นอีกคำหนึ่ง คุณก็ไม่ได้คะแนน นะฮะเข้าใจง่ายๆอย่างนี้เลย เพราะว่าผมมีประสบการณ์นะฮะตอนม.ต้น กับการที่ครูอ่านลายมือไม่ออกครูส่งทุกงาน กูได้หนึ่งห้าสิบเป๊ะตอนนี้ก็ยังเคืองอยู่ ถ้าครูมาดูคลิปผม ก็อยากจะบอกว่า ผมยังเคืองกับห้าสิบคะแนนห้าสิบคะแนนเป๊ะของผมอยู่ <laughs> เคืองจริงแบบ ทำไมกูส่งทุกงานทำไมกูได้คะแนนแค่นี้นะฮะ เป็นข้อสรุปให้เราได้รู้ว่า ถึงเราจะทำงานส่งทุกงาน และคำตอบของเราถูกก็ตาม ถ้าครูอ่านลายมือเราไม่ออกเราก็จะไม่ได้คะแนนนะฮะ เรามาย้ายงูกันต่อดีกว่า ถ้าคุณจะไม่ใช้ขี้เลื่อยเลยนะ จะเทไปแล้วอ่ะ เพราะว่าขี้เลื่อยมันเวลาให้ให้หนูอ่ะ ถ้าหนูตกมันก็จะ เปื้อนฮะ นี่คือเหตุผลที่ไม่อยาก ให้ ด้วยเอ่อไม่อยากรองพื้นด้วยขี้เลื่อยนะฮะ ว่าหนูเราตัวน้อยและงูเราก็ตัวน้อยนะฮะ อาจจะเป็นปัญหาในอนาคตได้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เป็นปัญหา ก็ยังไม่แก้เฮ้ยไม่ใช่ ก็ก็เป็นปัญหาอยู่นะฮะ วางไว้ตรงนี้กัน คุณไม่เห็นหรอกผมวางไว้ไหน อันนี้เราก็จะ ถือว่าเป็นถือเป็นการเปลี่ยนขี้เลื่อยในตัวนะฮะ อันไหนเปียกๆแล้วก็จะ ไม่เอาใส่นะฮะ จับงูต้องจับด้วยความมั่นใจนะฮะไม่งั้นมันก็จะกลัวมือ แล้วมันก็จะดุได้นะฮะ ถ้าเราจับอย่างไม่มั่นใจ เช่นแบบนี้นะฮะเนี่ยมันก็จะกลัวนะฮะ ใช่ฮะเรียบร้อยฮะโฉบ แต่โฉบไม่โดน นี่ฮะ คลิปที่ เอ่อคุณน่าจะเห็นไปแล้วล่ะถ้าผมลงคลิปนี้แล้วนะเพราะว่าตอนนั้นก็น่าจะตัดเสร็จแล้ว อ่านี่ฮะงูคอนของเรานั่นเอง ก็เป็น อาเมลเฮดไฮโปถ้าอย่างที่ ทุกคนรู้ถ้าคุณดูคลิปที่แล้ว นะฮะ อาเมลเฮดไฮโป อ่าแล้วฝากล่องกูไปไหนเนี่ย อ้าว ฝากล่องผมหายว่ะ ไปไหนวะเนี่ยอ๋อนี่นี่นี่ <laughs> อยู่นี่อยู่ใต้โต๊ะฮะเมื่อกี้ไปวางไว้ ไม่ใช่ผิดผ้าผ้าอย่างนี้ดิ ทำอะไรอ่ะ พยายามจะออก นะฮะ คุณก็ดูงูไปแล้วกันนะ โอ้ยมันไม่ได้พยายามจะออกมันออกมาได้แล้วน่ะ ไม่เป็นไรฮะยังอยู่ใน ระยะสายตา และยังอยู่ในการควบคุมของเราอยู่ เชฟจะหลุดการควบคุมไม่ได้นะ อุ้ยเกือบจับไม่ทัน เกือบจับไม่ทันนะฮะ มันพยายามจะออกอย่างเดียวเลยวะ โอเคนะ ปิดฝาให้เรียบร้อย ปิดแล้ว อันนี้นะฮะ เหลือเวลาอีกห้าสิบวินะฮะก่อนที่แอป ที่แถมมากับเครื่องเรามันจะตัดคลิปให้อัตโนมัติ เปิดงี้ได้นะฮะ แต่เดี๋ยวจะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งมาทับตรงนี้ไว้ มันจะได้เปิดไม่ได้นะฮะไม่นะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้อย่าลืมกดซับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับงูแล้วก็สะดีดสะดิ่ง ตัวนี้เราลอง แปด เค สามสิบ เฟรม แล้วก็ จะมาให้ หนูกับ อ่างูของเราตัวนี้นั่นเองนะฮะ ไม่รู้ว่าจะกินหรือยัง เพราะว่าเพิ่งให้ไป วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ ถ่ายมุมนี้แล้วกัน จ้อง กินอยู่นะฮะ น้ำที่เราใช้แช่หนูเมื่อกี้ก็เป็นน้ำ อุณหภูมิห้องนะฮะ เขียนให้ก็ งูก็จะกินอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะจนหมดตัว